ปะทะศัตรูจู่โจมกำจัดโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ศัตรูจู่โจม
ระเบิด
กำจัดโหลดกระสุน ศัตรูจู่โจม
เก็บไปหนึ่ง
กำจัดไปหนึ่ง พวกเราถูกโจมตี โหลดกระสุนศัตรูจู่โจม โหลดกระสุนคุ้มกันด้วยสังหารไปหนึ่ง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ระเบิดมาหลบ ศัตรูโจมตี
ปะทะศัตรู โหลดกระสุน
ปาระเบิดไปแล้ว
คุ้มกันด้วย ทราบค่ะ
ปาระเบิดไปแล้ว
Reload.
ปะทะศัตรูจู่โจม ศัตรูจู่โจม ปะทะ โหลดกระสุน โหลดกระสุนสังหารไปหนึ่ง กำจัดไปหนึ่งโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
เจอศัตรูปะทะ
ศัตรูจู่โจม โหลดกระสุน
เจอศัตรูปะทะศัตรูปะทะ
พวกเราดับไปหนึ่งกำจัดไปหนึ่งปะทะสังหารไปหนึ่ง ปะทะศัตรูกำจัดไปหนึ่ง
เสร็จไปหนึ่ง
Reload.
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ปะทะศัตรูโจมตี ขว้างระเบิดไปแล้ว ปะทะ โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ยัดระเบิดแล้วศัตรูจู่โจม
ปะทะ เสร็จไปหนึ่ง
ปะทะศัตรู
ปะทะ ระเบิดมาลบ
ศัตรูจู่โจม
ปะทะ
สังหารโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ปะทะเจอศัตรูปะทะ
พวกเรานำไปแล้วย้ำลูก โหลดกระสุน ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วยัดระเบิดแล้ว ระเบิดหาที่กำบัง
ระเบิด
ปะทะศัตรู ระวังระเบิด
ระเบิด
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ยัดระเบิดแล้วกำจัดโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วยัดระเบิดแล้ว ปะทะศัตรูโจมตี โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร